สวัสดีค่ะ สาวๆทุกคนรวมถึงแฟนๆช่องชื่อช่องของคุณที่น่ารักทุกคนเลยนะคะวันนี้เดียนมีเรื่องแซบๆเรื่องใหญ่ๆมาเมาให้ฟังค่ะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเลยนะ เพราะว่านี่คือสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตของสาวราศีธนูพลิกผันแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่เกิดราศีธนูฟังให้ดีๆเลยนะจ๊ะไม่ฟังถือว่าพลาดมาก เอาล่ะค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับสาวราศีธนูที่น่ารักทุกคนในช่วงนี้บอกเลยว่าดวงของพวกคุณกำลังพุ่งแรงแซงทางโค้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่ไม่เคยเข้าวัดใครที่ไม่เคยไหว้พระหรือใครที่ไม่เคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องเปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆจากเบื้องบนเพราะพลังงานเหล่านี้แหละค่ะจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เชื่อเถอะค่ะว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาประทานพรให้เป็นพิเศษจริงๆนะคะลอง สังเกตดูดีๆว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างหรือเปล่าบางที่อาจจะเป็นสัญญาณดีๆจากเบื้องบนก็ได้นะคะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะมาถึงแล้วค่ะนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภใช่แล้วค่ะคุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะโชคลาภกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะเตรียมกระเป๋ารับทรัพย์กันให้ดีๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงการเงินของสาวราศีธนูเปล่งประกายเป็นพิเศษค่ะ อะไรที่เคยติดขัดอะไรที่เคยเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินจะได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงชอบการลงทุนหรือแม้กระทั่งชอบซื้อหวยบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสถูกหวยรวยเงินแสนเงินล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยล่ะค่ะโอ้ยยอยแค่คิดก็ฟินแล้วใช่ไหมคะเงิน 100,000 บาทเงิน1 ล้านบาทที่จะเข้ามาแบบงงๆแบบไม่รู้ตัวมันจะดีแค่ไหนกันคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยนะใครที่อยากมีเงินก้อนใหญ่ไว้ใช้หนี้ไว้ซื้อของที่อยากได้หรือไว้ออมเงินบอกเลยว่านี่คือโอกาสทองของคุณแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะความปังยังไม่หมดแค่นี้นะคะเรายังจะมาเจาะลึกกันอีกค่ะว่าทำไมดวงของสาวราศีธนูถึงได้ปังขนาดนี้มีอะไรเป็นปัจจัยหนุนนำบ้าง และมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะช่วยเสริมดวงเสริมความปังให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรับรองว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะทำให้คุณว้าวอึ้งทึ่งและได้ประโยชน์ไปเต็มๆอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกเคล็ดลับดีๆทุกเรื่องราวเด็ดๆที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นปังขึ้นกว่าเดิมเดียนขอฝากเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะและที่สำคัญเลยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆที่เราตั้งใจทำออกมาให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูกันก่อนใคร และสุดท้ายนี้ค่ะถ้าหากคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชื่นชอบถูกใจและอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราได้เลยนะคะทุกการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามากๆค่ะ เอาล่ะค่ะพร้อมกันหรือยังคะที่จะไปเจาะลึกเรื่องราวของสาวราศีธนูแบบหมดเปลือก ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีธนูในด้านการเงินถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังและสติปัญญาในการบริหารจัดการเป็นอย่างมากค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนได้ง่ายหมอช้างเองมักจะเน้นย้ำเรื่องการวางแผนทางการเงินที่รัดกุมสำหรับราศีนี้ในช่วงที่ดาวการเงินโคจรไม่แน่นอน ซึ่งหมายถึงการเข้ามาของเงินอาจไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรอาจมีรายรับใหม่ๆเข้ามาจากช่องทางที่ไม่เคยคิดมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ หมอลักษณ์มักจะเตือนเสมอว่าราศีธนูเป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งบางครั้งอาจนำไปสู่การใช้จ่ายที่เกินตัวหรือมีภาระที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคนรอบข้าง ดังนั้นในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ต้องเข้มงวดกับการใช้จ่ายส่วนตัวมากขึ้น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมและควบคุมสถานะการเงินได้ดียิ่งขึ้นค่ะการลงทุนในช่วงนี้ควรเป็นไปอย่างรอบคอบศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนไม่ควรใจร้อนหรือเชื่อคำชักชวนที่ดูน่าสนใจเกินจริงเพราะมีโอกาสที่จะขาดทุนหรือเกิดความผิดพลาดได้ง่ายค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าการเงินจะย่ำแย่ไปเสียหมดนะคะดาวบางดวงยังส่งผลดีในเรื่องของการหารายได้เสริมหรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆที่เคยทำไว้ดังนั้นหากมีการวางแผนที่ดีและไม่ประมาทก็ยังสามารถรักษาสมดุลทางการเงินได้อยู่ค่ะสิ่งสำคัญคือการมีวินัยทางการเงินและหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้สินที่ไม่จำเป็นการสำรองเงินฉุกเฉินไว้ใช้ยามจำเป็นถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ค่ะโดยรวมแล้วการเงินอยู่ในช่วงที่ต้องประคับประคองและมีสติให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ 2. ด้านการงาน ในด้านการงานของชาวราศีธนูนั้นถือเป็นช่วงที่ดาวมีการโคจรที่ส่งผลให้เกิดความท้าทายและโอกาสไปพร้อมๆกันค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวเจ้าเรือนการงานของคุณอาจอยู่ในตำแหน่งที่ต้องเผชิญกับภาระที่หนักอึ้งหรือมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นหมอช้างมักจะกล่าวถึงชาวราศีธนูว่าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยานสูงซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีในการรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ค่ะคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะเฉพาะตัว ซึ่งแม้จะกดดันแต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงศักยภาพให้ผู้ใหญ่ ได้เห็น อย่างไรก็ตามหมอลักษณ์มักจะเตือนราศีธนูให้ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนื่องจากบางครั้งราศีธนูเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาโผงผางอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ดังนั้นการสื่อสารในช่วงนี้จึงต้องใช้ความนุ่มนวลและยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้ภาระที่หนักอึ้งเบาลงและยังเป็นโอกาสในการสร้าง connection ที่ดีอีกด้วยค่ะสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่หรือต้องการเปลี่ยนแปลงสายงานมีเกณฑ์ที่ดีในการได้งานที่ตรงใจแต่ก็ต้องใช้ความพยายามในการนำเสนอตัวเองให้โดดเด่น ในช่วงนี้การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือการเข้าอบรมสัมมนาต่างๆจะช่วยเพิ่มโอกาสและความก้าวหน้าในสายอาชีพของคุณค่าความอดทนและความพยายามจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะหากมีปัญหาก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์เพื่อขอคำแนะนำอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวเพราะจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงได้ค่ะโดยรวมแล้วการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องใช้ความพยายามและสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาแต่ก็มีโอกาสที่ดีรออยู่เช่นกันค่ะ 3. ด้านโชคลาภ สำหรับชาวราศีธนูในด้านโชคลาภนั้นถือเป็นช่วงที่ดาวโชคลาภมีการโคจรที่ส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณอาจอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ส่งเสริมโดยตรงให้ได้รับโชคใหญ่แบบง่ายๆหมอช้างมักจะแนะนำให้ชาวราศีธนูพึ่งพาความสามารถและลงมือทำด้วยตนเองมากกว่าการพึ่งพาโชคลาภเพียงอย่างเดียวค่ะหมายความว่าโชคลาภในช่วงนี้อาจไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคโดยตรงแต่จะมาจากการลงมือทำอย่างขยันขันแข็งการทุ่มเทแรงกายแรงใจในหน้าที่การงานหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่นำไปสู่ผลตอบแทนที่ดี หมอลักษณ์มักจะเตือนราศีธนูให้ระมัดระวังการหลงเชื่อคำชักชวนที่ดูเกินจริงหรือการลงทุนที่ดูจะให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติเพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงได้ง่ายค่ะการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจทำสิ่งใดๆที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงนี้ค่ะอย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโชคเลยนะคะโชคลาภอาจมาในรูปแบบของการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่การมีคนแนะนำโอกาสดีๆหรือการได้รับของขวัญของฝากจากคนใกล้ชิดซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นโชคลาภในรูปแบบหนึ่งเช่นกันค่ะ หากคุณเป็นผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคลองพิจารณาเลือกวันและเวลาที่เหมาะสมตามหลักทักษะปกรณ์หรือทำการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อเสริมบารมีซึ่งอาจช่วยหนุนนำให้มีโอกาสได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆได้บ้างแต่ก็ไม่ควรทุ่มเทมากเกินไปค่ะการทำบุญทำทานถือเป็นการสร้างบุญบารมีที่ดีที่จะช่วยเสริมดวงชะตาให้มีความมั่นคงและอาจส่งผลให้ได้รับโชคลาภในอนาคตอันใกล้ค่าโดยรวมแล้วโชคลาภของชาวราศีธนูในช่วงนี้ไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ไม่ได้ปิดสนิทเสียทีเดียวสิ่งสำคัญคือการพึ่งพาตนเองและสร้างโอกาสด้วยความสามารถของตนเองเป็น หลักนั่นเองค่ะ 4. ด้านความรัก สำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความเข้าใจและเปิดใจให้มากขึ้นค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวแห่งความรักของคุณอาจโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลให้เกิดความผันผวนทางอารมณ์หรือความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์หมอช้างมักจะแนะนำให้ราศีธนูใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจเรื่องความรักในช่วงนี้ค่ะ สำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจแต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจนนักอาจเป็นลักษณะของการเข้ามาเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่าการพัฒนาไปสู่ความรักที่จริงจังในทันทีหมอลักษณ์มักจะเตือนให้ราศีธนูอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจหรือทุ่มเทให้ใครมากเกินไปควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนเพื่อป้องกันความผิดหวังในอนาคตค่าโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ยังมีอยู่แต่ต้องใช้ความอดทนและเปิดใจให้กว้าง สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์อาจมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทายค่ะอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหาที่ต้องปรับจูนเข้าหากันหมอช้างแนะนำให้ราศีธนูใช้เวลาร่วมกับคนรักให้มากขึ้นสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และที่สำคัญคือการสื่อสารกันอย่างเปิดอกและจริงใจค่ะหมอลักษณ์เน้นย้ำเรื่องการให้อภัยและประนีประนอมหากมีปัญหาก็ควรรีบพูดคุยแก้ไขอย่าปล่อยให้ค้างคาใจเพราะอาจบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ สิ่งสำคัญสำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักช่วงนี้คือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างและเข้าใจในตัวตนของอีกฝ่ายการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยความจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะโดยรวมแล้วความรักอยู่ในช่วงที่ต้องประคับประคองและใช้ความเข้าใจเป็นอย่างมากหากทำด้วยความสัมพันธ์ก็จะมั่นคงและยั่งยืนค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีธนูในด้านการทำธุรกิจถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวแห่งการลงทุนและธุรกิจของคุณอาจโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมให้เกิดการเริ่มต้นใหม่หรือการขยายกิจการแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบหมอช้างมักจะกล่าวถึงราศีธนูว่าเป็นผู้ที่มีหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการทำธุรกิจ ในช่วงนี้มีโอกาสที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือเป็นผู้สนับสนุนโครงการของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังในการเลือกหุ้นส่วนให้ดีศึกษาประวัติและความน่าเชื่อถือให้ถี่ถ้วนหมอลักษณ์มักจะเตือนราศีธนูให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจควรตรวจสอบให้ละเอียดทุกครั้งก่อนลงนามเพราะอาจมีช่องโหว่ที่ทำให้เกิดปัญหาในภายหลังได้ค่ะการลงทุนในช่วงนี้ควรเป็นไปอย่างมีสติไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการลงทุนเพียงอย่างเดียวควรมีการกระจายความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัย การวิเคราะห์ตลาดและศึกษาคู่แข่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงนี้เพื่อให้ธุรกิจของคุณสามารถปรับตัวและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆหรือการทำการตลาดออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะหากมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นอย่าเพิ่งท้อถอยควรใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำแนะนำการเรียนรู้จากความผิดพลาดจะช่วยให้คุณแข็งแกร่งและประสบความสำเร็จในระยะยาวค่ะโดยรวมแล้วการทำธุรกิจอยู่ในเกณฑ์ที่มีโอกาสที่ดีแต่ มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องใช้ความระมัดระวังและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนั่นเองค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับชาวราศีธนูในด้านการถูกหวยรวยเงินล้านนั้นถือเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยความเข้าใจในหลักแห่งกรรมและโชคชะตาค่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวที่ส่งผลต่อการถูกหวยรวยเงินล้านโดยตรงนั้นมักจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภใหญ่ซึ่งไม่ได้โคจรมาง่ายๆและไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโชคนี้หมอช้างมักจะย้ำเสมอว่าการถูกหวยเป็นเรื่องของวาสนาและบุญเก่าที่ทำมาหากไม่มีกรรมดีหนุนนำก็ยากที่จะได้โชคก้อนใหญ่เช่นนั้นค่ะ ในช่วงนี้หากคุณเป็นผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคควรทำด้วยความพอดีไม่ควรทุ่มเงินจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนหมอลักษณ์เองก็มักจะฟันธงในหลายวาระว่าโชคลาภจากการเสี่ยงทายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและมักจะเตือนให้ทุกคนไม่ประมาทในการใช้ชีวิตและไม่ควรพึ่งพาโชคเพียงอย่างเดียวการซื้อหวยเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆนั้นพอทำได้แต่ไม่ควรคาดหวังว่าจะได้เงินล้านอย่างแน่นอนเพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องของปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าชาวราศีธนูจะไม่มีโอกาสถูกหวยรวยเงินล้านเลยนะคะเพียงแต่โอกาสนั้นอาจจะมาในรูปแบบที่แตกต่างออกไปหรือต้องรอจังหวะที่เหมาะสมจริงๆค่ะบางครั้งโชคลาภอาจมาจากการทำบุญทำทานการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการมีจิตใจเมตตาซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างบุญบารมีที่จะส่งผลให้คุณได้รับโชคลาภในอนาคตได้ค่ะการหมั่น ทำความดีการทำบุญตามกำลังศรัทธาจะช่วยเสริมดวงชะตาให้มีความมั่นคงและอาจหนุนนำให้ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันได้ในจังหวะที่เหมาะสมค่ะ สรุปคือการถูกหวยรวยเงินล้านเป็นเรื่องของโชคชะตาและบุญกรรมที่ทำมาไม่สามารถคาดหวังได้ 100% สิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทพึ่งพาตนเองในการสร้างฐานะและทำบุญสร้างกุศลเพื่อเสริมบารมีของตนเองค่ะหากโชคจะมาถึงคุณก็จะได้รับมันเองโดยไม่จำเป็นต้องดิ้นรนมากเกินไปนั่นเองค่ะ 7. ด้านชีวิต สำหรับภาพรวมชีวิตของชาวราศีธนูนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและบทเรียนสำคัญค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวประจำตัวของคุณอาจโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้และเติบโตอย่างก้าวกระโดดหมอช้างมักจะกล่าวถึงราศีธนูว่าเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณอิสระชอบการผจญภัยและแสวงหาความรู้ใหม่ๆซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จะช่วยให้คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ในช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตมีความท้าทายมากขึ้นมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นโอกาสให้คุณได้พัฒนาตนเองได้เรียนรู้จากประสบการณ์และได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณหมอลักษณ์มักจะเตือนให้ราศีธนูใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเพราะอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้การมีสติอยู่เสมอจะช่วยให้คุณมองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนขึ้น นอกจากนี้การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในช่วงนี้ค่ะการรักษาสมดุลในชีวิตทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวและเรื่องสุขภาพจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์การหากิจกรรมผ่อนคลายหรือการทำสมาธิจะช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจสงบขึ้นค่ะการท่องเที่ยวพักผ่อนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยฟื้นฟูพลังงานและเติมเต็มแรงบันดาลใจให้กับชีวิตค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้คือการเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันการไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆจะช่วยให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจค่ะการช่วยเหลือผู้อื่นการทำบุญทำทานก็จะช่วยเสริมบารมีและทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้นค่ะโดยรวมแล้วชีวิตของชาวราศีธนูอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเติบโตหากคุณสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ด้วยสติปัญญาชีวิตของคุณก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ 8. ด้านการเสี่ยงโชคชะตา สำหรับชาวราศีธนูในด้านการเสี่ยงโชคชะตานั้นถือเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจในความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเสี่ยงดวงค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวที่ส่งผลต่อการเสี่ยงโชคชะตานั้นเกี่ยวข้องกับบุญกรรมเก่าและการตัดสินใจในปัจจุบันหมอช้างมักจะแนะนำให้ชาวราศีธนูพึ่งพาความพยายามและการลงมือทำเป็นหลักเพราะสิ่งเหล่านี้คือการสร้างโชคชะตาด้วยมือของตนเองไม่ใช่การรอคอยโชคลาภที่ลอยมา การเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การซื้อหวยหรือเล่นการพนันเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นการลงทุนในธุรกิจใหม่การเปลี่ยนแปลงสายอาชีพการโยกย้ายถิ่นฐานหรือแม้แต่การตัดสินใจในเรื่องความรักหมอลักษณ์มักจะฟันธงให้ราศีธนูใช้วิจารณญาณและการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเสี่ยงทำสิ่งใดๆเพราะทุกการตัดสินใจย่อมมีผลลัพธ์ตามมาเสมอค่ะ ในช่วงนี้หากคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์และรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุดการฟังเสียงจากภายในจิตใจของตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะบางครั้งสัญชาตญาณก็สามารถนำพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยการทำบุญทำทานการปฏิบัติธรรมหรือการสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเสริมกำลังใจและหนุนนำให้คุณมีสติปัญญาในการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำขึ้น สิ่งสำคัญคือการยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเสี่ยงโชคชะตาไม่ว่าผลนั้นจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามการเรียนรู้จากประสบการณ์จะทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นค่ะการเสี่ยงโชคชะตาไม่ใช่การกระทำที่ปราศจากความรับผิดชอบแต่เป็นการตัดสินใจที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและสติปัญญาอย่างถ่องแท้ค่ะโดยรวมแล้วการเสี่ยงโชคชะตาของชาวราศีธนูในช่วงนี้คือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่ต้องใช้ความรอบคอบและสติปัญญาอย่างมาก เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนำพาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนั่นเองค่ะ เมื่อท่านผู้เกิดในราศีธนูได้ฟังคำทำนายประจำเดือนนี้จนจบแล้วขอให้พรชาวราศีธนูทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ณแห่งหนตำบลใดของโลกนี้จงประสบพบเจอแต่ความสุขความรุ่งเรืองและความเจริญงอมในชีวิตหนทางที่ท่านกำลังเดินอยู่แม้บางครั้งจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากอุปสรรคหรือบททดสอบจากโชคชะตาแต่จงมั่นใจเถิดว่าทุกก้าวย่างของท่านนั้นได้ถูกโอบอุ้มด้วยพลังแห่งดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาอยู่เสมอ ดวงใจของชาวราศีธนูเปรียบเสมือนเปลวไฟที่สว่างไสวอยู่ภายในแม้พายุจะพัดแรงเพียงใดแต่ไฟแห่งความมุ่งมั่นความศรัทธาและความเชื่อมั่นในตัวเองของท่านจะไม่มีวันดับมอดลงง่ายๆขอบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชพระแม่ธรณีพระแม่คาและดวงดาวบนฟากฟ้าจงบันดาลพรให้ชาวราศีธนูทุกคนก้าวผ่านความมืดมนและก้าวเข้าสู่แสงสว่างที่เต็มไปด้วยความสำเร็จความมั่งคั่งและความสมหวังในทุกประการ หากท่านกำลังเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยขอให้ดวงใจของท่านได้รับการปลอบประโลมด้วยความสุขสงบหากท่านกำลังเผชิญกับการต่อสู้ขอให้ท่านได้รับชัยชนะและหากท่านกำลังแสวงหาความรักความจริงใจและความอบอุ่นขอให้พบคนที่รักและเข้าใจท่านอย่างแท้จริง ปีนี้เดือนนี้และวันเวลาข้างหน้าจงเป็นเส้นทางที่เปี่ยมไปด้วยความมั่งมีสีสุขดวงชะตาของท่านจะได้พบเจอทั้งความก้าวหน้าในหน้าที่การงานความมั่งคั่งในทรัพย์สินเงินทองและความมั่นคงของชีวิตครอบครัวขอให้ความสำเร็จนั้นใหญ่หลวงยิ่งกว่าที่ท่านคาดหวังขอให้ความสุขนั้นยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าที่ท่านเคยฝัน ท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอส่งแรงใจแรงศรัทธาและแรงปรารถนาดีไปถึงชาวราศีธนูทุกท่านให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีปัญญาสว่างไสวและมีโชคลาภไหลมาเทมาไม่ขาดสายขอให้คำว่าสมหวังและร่ำรวยจงเป็นดั่งเงาตามตัวท่านไปทุกหนแห่ง